ตำนาน หลวงปู่มั่นเจอยักษ์ พระอาจารย์มั่น ผู้ใจสงบตั้งมั่นเป็นอันดี ท่านได้เที่ยวจาริกไปตามจังหวัดต่างๆ ไปเที่ยววิเวกทางถ้ำสาลิกาเขาใหญ่ จังหวัดนครนายก ใกล้กับน้ำตกสาลิกา พักอยู่ถ้ำสาลิกา3 ปี ขณะที่พักอยู่ในถ้ำนั้น บางครั้งไปส้วม ถึงกับถ่ายเป็นเลือดออกมาอย่างสดๆร้อนๆก็มี ฉันอะไรเข้าแล้วไม่ยอมย่อยเอาเลย พยายามอย่างสติปัญญาลงในทุกขเวทนา แยกแยะส่วนต่างๆของธาตุขันธ์ออก พิจารณาด้วยปัญญาไม่ลดละ แต่เวลาพลบค่ำถึงเที่ยงคืน คือ 24 นาฬิกา จึงลงเอยกันได้ ขณะนั้น โรคก็ดับ ทุกข์ก็ดับ ความฟุ้งซ่านของใจก็ดับ พอจิตรวมสงบถึงที่แล้ว ถอนออกมาขั้นอุปจารสมาธิ แล้วจิตสว่างออกไปนอกกาย ปรากฏเห็นบุรุษมีรูปร่างใหญ่ดำ และสูงราว10 เมตร ถือตะบองเหล็ก ใหญ่เท่าขาราวๆ2 วา เดินเข้ามาหา และบอกกับท่านว่า จะทุบตีท่านให้จม ถ้าไม่หนี จะฆ่าให้ตายในบัดเดียว ใจตามที่ผีบอกกับท่านว่า ตะบองเหล็กที่เขาแบกอยู่บนบ่านั้น ตีช้างสารใหญ่ตัวหนึ่งเพียงหนเดียวเท่านั้น ช้างสารนั้นต้องจมลงไปในดินแบบจมมิดเลย โดยไม่ต้องตีซ้ำอีก ท่านได้กำหนดจิตถามผีร่างยักษ์นั้นว่า จะมาตีและฆ่าอาตมาทำไม อาตมามีความผิดอะไรบ้าง ถึงจะต้องถูกตีถูกฆ่าเล่า การมาอยู่ที่นี่ มิได้มากดขี่ข่มเหง หรือเบียดเบียนใครให้เดือดร้อน พอจะถูกใส่กรรมทำโทษถึงขนาดตี และฆ่าให้ตายถึงเช่นนี้ เขาบอกว่า เขาเป็นผู้มีอำนาจ รักษาภูเขาลูกนี้อยู่นานแล้ว ไม่ยอมให้ใครมาอยู่ครองอำนาจเหนือตนไปได้ ต้องรีบปราบปรามและกำจัดทันที ท่านตอบว่าก็อาตมา มิได้มาครองอำนาจบนหัวใจใคร นอกไปจากมาปฏิบัติบำเพ็ญศีลธรรมอันดีงาม เพื่อคลองอำนาจเหนือกิเลสบาปธรรมบนหัวใจตนเท่านั้น จึงไม่สมควรอย่างยิ่งที่ท่าน จะมาเบียดเบียนและทำลายคนเช่นอาตมา ซึ่งเป็นนักบวชทรงศีล และเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า ผู้มีใจบริสุทธิ์ และมีอำนาจในทางเมตตา ครอบไตรโลกธาตุ ไม่มีใครเสมอเหมือน ท่านซักถามและเทศให้ผีร่างยักษ์ฟังขณะนั้นว่า ถ้าท่านเป็นผู้มีอำนาจเก่งจริงดังที่อวดอ้างแล้ว ท่านมีอำนาจเหนือกรรมและธรรมอันเป็นกฎใหญ่ ปกครองมวลสัตว์ในไตรภพด้วยหรือเปล่า เขาตอบว่า เปล่า ท่านจึงพูดว่า พระพุทธเจ้าท่านเก่งกล้าสามารถ ปราบกิเลสตัวที่คอยอวดอำนาจว่า ตัวดี ตัวเก่งอยู่ภายใน คิดอยากตีอยากฆ่าคนอื่น สัตว์อื่นให้หมดไปจากใจได้ ส่วนท่านที่ว่าเก่ง คือปราบกิเลสดังกล่าวให้หมดสิ้นไปบ้างหรือยัง เขาตอบว่า ยังเลยท่าน ท่านว่า ถ้ายัง ท่านก็มีอำนาจไปในทางที่ทำตน ให้เป็นคนมืดหนาป่าเถื่อนต่างหาก ซึ่งนับว่าเป็นบาปและเสวยกรรมหนัก แต่ไม่มีอำนาจปราบความชั่วของตัว ที่กำลังแผลงฤทธิ์แก่ผู้อื่นอยู่ โดยไม่รู้สึกตัวว่า เป็นผู้มีอำนาจแบบก่อไฟเผาตัว และต้องจัดว่ากำลังสร้างกรรมอันหนักหนามาก มิหนำยังจะมาตีมาฆ่าคนที่ทรงศีลธรรม อันเป็นหัวใจของโลก ถ้าไม่จัดว่าท่านทำกรรมอันเป็นบาปหยาบช้ายิ่งกว่าคนทั้งหลายแล้ว จะจัดว่าท่านทำความดีที่น่าชมเชยตรงไหน อาตมาเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรม มุ่งทำประโยชน์แก่ตน และแก่โลก โดยการประพฤติธรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจ ท่านจะยังมาทุบตี และสังหาร โดยไม่ได้คิดคำนึงถึงบาปกรรม ที่จะเป็นเหตุฉุดลากท่าน ให้ลงสู่นรก เสวยกรรมอันเป็นมหันต์ทุกข์เลย อาตมารู้สึกเมตตาสงสารท่าน ยิ่งกว่าจะอาลัยในชีวิตของตัวเอง เพราะท่านหลงอำนาจของตัว ถึงกับจะเผาตัวเองทั้งเป็นขณะนี้แล้ว อำนาจอันใดบ้าง ที่ท่านว่ามีอยู่ในตัวท่าน อำนาจเหล่านั้น จะสามารถต้านทานบาปกรรมอันหนักที่ท่านกำลังจะก่อขึ้น เผาผลาญตัวเองอยู่เวลานี้ได้หรือไม่ ท่านว่าตนเองเป็นผู้มีอำนาจอันใหญ่หลวง ปกครองเขตเหล่านี้ แต่อำนาจนั้นมีอำนาจมีฤทธิ์เหนือกรรม และเหนือธรรมไปได้ไหม ถ้าท่านมีอำนาจเหนือธรรม แล้วท่านก็ทุบตีหรือฆ่าอาตมาได้ สำหรับอาตมาแล้วไม่กลัวความตาย แม้ท่านมีค่า อาตมาก็จะต้องตายอยู่โดยดี เมื่อการของมันมาถึงแล้ว เพราะโลกนี้เป็นที่อยู่ของมวลสัตว์ผู้เกิดแล้วต้องตายทั่วหน้ากัน แม้ตัวท่านเอง ที่กำลังอวดตัวว่าเก่ง ในความมีอำนาจ จนกลายเป็นผู้มืดบอดอยู่ขณะนี้ แต่ท่านก็มิได้เก่งไปกว่าความตายและกฎแห่งกรรม ที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งสามโลกธาตุไปได้ ขณะที่อาจารย์มั่นซักถาม และเทศสอนบุรุษลึกลับทางสมาธิอยู่นั้น ท่านเล่าว่า เขายืนตัวแข็ง บาแบกตะบองเหล็กเครื่องมือสังหารอยู่เหมือนตุ๊กตาไม่กระดุกกระดิกไม่ขยับเขยื้อนถ้าเป็นคนธรรมดา ก็ทั้งอายทั้งกลัวจนตัวแข็งแทบลืมหายใจ แต่นี่เขาเป็นอมนุษย์ พิเศษ จึงไม่ทราบว่าเขามีลมหายใจหรือไม่ แต่อาการทั้งหมดแสดงให้เห็นชัดว่า เขาทั้งอายทั้งกลัวอาจารย์มั่นจนสุดที่จะอดกลั้นได้ แต่เขาก็อดกลั้นได้อย่างน่าชม ตอนท่านแสดงธรรมจบลง เขาได้ทิ้งตะบองเหล็กจากบ่าอย่างเห็นโทษ และเปลี่ยนภาพร่างบุรุษลึกลับ ที่มีกายสูงดำใหญ่ มาเป็นสุภาพบุรุษพุทธมามกะ ผู้อ่อนโยน นิ่มนวลด้วยอัธยาศัย และแสดงความเคารพคารวะ และกล่าวคำขอโทษท่านอาจารย์ แบบบุคคลผู้เห็นโทษ สำนึกในบาปอย่างถึงใจ ซึ่งต่อไปนี้เป็นใจความของเขา ที่กล่าวตามความสัตย์จริงต่อท่านพระอาจารย์มั่นว่า กระผมรู้สึกแปลกใจ และสะดุ้งกลัวท่านแต่เริ่มแรก เมื่อเห็นแสงสว่างที่แปลกและอัศจรรย์มาก ซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อน พุ่งจากองค์ท่าน มากระทบตัวผม ทำให้อ่อนไปหมด แทบไม่อาจแสดงอาการอย่างใดออกมาได้ อวัยวะทุกส่วน ตลอดจนจิตใจอ่อนเพลียไปตามๆกัน ไม่อาจทำอะไรได้ด้วยพละการ เพราะมันอ่อนและนิ่มไปด้วยความซาบซึ้ง จับใจในความสว่างนั้น ทั้งๆที่ไม่ทราบว่านั่นคืออะไร เพราะไม่เคยเห็น เท่าที่แสดงกิริยาคำรามว่าจะทุบตีและฆ่านั้น มิได้ออกมาจากใจจริงแม้แต่น้อยเลย แต่แสดงออกตามความรู้สึกที่เคยฝังใจมานานว่า ตัวเป็นผู้มีอำนาจในหมู่อมนุษย์ด้วยกัน และมีอำนาจในหมู่มนุษย์ผู้ไม่มีศีลธรรม ชอบรักบาปหาบความชั่วประจำนิสัยต่างหาก อำนาจนี้จะทำอะไรให้ใครเมื่อไหร่ก็ได้ตามต้องการ โดยปราศจากการต้านทานขัดขวาง มานะอันนี้แล พาให้ทำเป็นผู้มีอำนาจ แสดงออกพอไม่ให้เสียลวดลาย ทั้งๆที่กลัว และใจอ่อนทำไม่ลง และไม่ได้ปลงใจที่จะทำ หากเป็นเพียงแสดงออก พอเป็นกิริยาของผู้เคยมีอำนาจเท่านั้น กรรมอันไม่งามใดๆ ที่แสดงออกให้เป็นของอันน่าเกลียด ในวงนักปราชญ์ที่แสดงต่อท่านในวันนี้ ขอได้เมตตาอโหสิกรรมนั้นๆ ให้กระผมด้วย อย่าให้ต้องได้รับบาปหาบทุกข์ต่อไปเลย เท่าที่เป็นอยู่เวลานี้ ก็มีทุกข์อย่างพอตัวอยู่แล้ว ยิ่งจะเพิ่มความทุกข์ทรมานให้มากกว่านี้อีก ก็คงเหลือกำลังที่ตนเองจะทนรับต่อไปไหว ท่านถามเขาว่า ท่านเป็นผู้ใหญ่มีอำนาจวาสนามาก กายก็เป็นทิพย์ ไม่ต้องพาหอบหิ้วเดินเหินไปมาให้ลำบากเหมือนมนุษย์ การเป็นอยู่หลับนอนก็ไม่เป็นภาระเหมือนมนุษย์ทั่วโลกที่เป็นกัน แล้วทำไมยังบ่นว่าทุกข์ ถ้าโลกทิพย์ไม่เป็นสุขแล้ว โลกไหนจะเป็นสุขเล่า เขาตอบว่า ถ้าพูดอย่างผิวเผิน และเทียบกับกายมนุษย์ที่หยาบหยาบ พวกกายทิพย์อาจมีความสุขมากกว่ามนุษย์ เพราะเป็นภูมิที่ละเอียดกว่า แต่กล่าวตามชั้นภูมิแล้ว กายทิพย์ก็ย่อมมีความทุกข์ไปตามวิสัยของภพภูมินั้นๆ สุดท้ายแห่งการสนทนาธรรม ท่านว่าบุรุษลึกลับ มีความเลื่อมใสในธรรมเป็นอย่างยิ่ง และปฏิญาณตนถึงพระไตรสรณคมตลอดชีวิต กล่าวอ้างพระอาจารย์มั่นเป็นสรณะ และเป็นองค์พยานด้วย พร้อมทั้งให้ความอารักขาแก่ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นอย่างดี และขอนิมนต์ท่านพักอยู่ที่นี่นานๆ ถ้าตามใจเขาแล้ว ไม่อยากให้ท่านจากไปสู่ที่อื่น ตลอดอายุขัยของท่าน เขาจะเป็นผู้คอยดูแล รักษาท่านทุกอิริยาบถ ไม่ให้มีอะไรเบียดเบียนหรือรังแกท่านได้เลย ความจริงแล้ว เขาไม่ใช่บุรุษลึกลับ และมีร่างกายดำสูงใหญ่ ดังที่แสดงภาพต่อท่าน แต่เขาเป็นหัวหน้าแห่งรุกขเทวดา ซึ่งมีบริวารมากมาย อาศัยอยู่ในภูเขา และสถานที่ต่างๆ มีเขตอาณาบริเวณกว้างขวาง ติดต่อกันหลายจังหวัด มีนครนายกเป็นต้น นับแต่ขณะจิตท่านสงบและระงับโรคจนหายสนิทไม่ปรากฏเลย ประมาณเที่ยงคืนกับที่รุกขเทพมาเกี่ยวข้องและสนทนาธรรมกันจนถึงเวลาจากไป และจิตถอนขึ้นมาก็ประมาณตีสี่ โรคที่กำเริบในขณะที่นั่งทำสมาธิภาวนา พอจิตถอนขึ้นมา ก็ปรากฏว่าหายไปโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องอาศัยยาอื่นใดรักษาอีกต่อไป โรคหายได้เด็ดขาด ด้วยธรรมโอสถทางภาวนาล้วนๆ จึงเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก สำหรับท่านในคืนวันนั้น พอจิตถอนขึ้นมาแล้ว ท่านทำความเพียรต่อไป มิได้หลับนอนตลอดรุ่ง เมื่อออกจากที่ภาวนาแล้ว ร่างกายก็ไม่มีการอ่อนเพลีย แต่กลับกระปี้กระเป๋าขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย คืนวันนั้น ท่านได้เห็นความอัศจรรย์หลายอย่างคือ เห็นอานุภาพแห่งธรรม ที่สามารถยังเทวดาให้หายพยศ และเกิดความเลื่อมใสหนึ่ง จิตรวมสงบลงเป็นเวลาหลายชั่วโมง และเห็นความอัศจรรย์ในขณะที่จิตสงบตัว อยู่อย่างมีความสุขหนึ่ง โรคที่เคยกำเริบอยู่เสมอ จนควรเรียกได้ว่าเป็นโรคประเภทเรื้อรัง ได้หายไปโดยสิ้นเชิงหนึ่ง จิตได้หลักยึดเป็นที่พอใจ หายสงสัยในสิ่งที่เคยเป็นมาหลายชนิดหนึ่ง อาหารที่ฉันลงไปในตอนเช้า แต่วันหลังกลับทำการย่อยตามปกติหนึ่ง ความรู้แปลกๆปรากฏขึ้นมากมาย ทั้งประเภทถอดถอน และประเภทประดับความรู้ตามวาสนาหนึ่ง ในคืนต่อไป ท่านบำเพ็ญเพียรด้วยความสะดวก และมีความสงบสุขทางใจอย่างบอกไม่ถูก ร่างกายก็เป็นปกติสุข ไม่มีอาการใดมาก่อกวน บางคืน ยามดึกสงัด ก็ต้อนรับพวกรุกขเทวดาที่มาจากที่ต่างๆจำนวนมากมาย โดยมีเทพลึกลับที่เคยทำสงครามวาทะกับท่านอาจารย์ เป็นผู้ประกาศโฆษณาให้ทราบ และเป็นหัวหน้าพามา คืนที่ไม่มีเรื่องมาเกี่ยวข้อง ท่านก็จะสนุกบำเพ็ญสมาธิภาวนา นี่ก็คือเรื่องราวที่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เจอกับยักษ์ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา